สวัสดีครับ สวัสดี ตอนตอนนี้จะเป็นเวลา ตีหนึ่งกว่าๆเนาะครับเนาะก็ หมูแม่สาวนะครับ คลอด ได้ ลูกหมูมาสองสี่หก แปดตัวนะครับ ตัวที่เก้านี่ รู้สึกว่าน่าจะ เอ่อเสียหายเนาะครับเพราะว่าน่าจะคลอด นานเกินไป ตัวนี้เป็น แม่สองสายเนาะครับเนาะ ให้ลูกเป็นสามสายนะครับ ปิดอยู่ที่เก้าลบหนึ่งนะครับเนาะ ก็ คลอดเองนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ยา ให้ยาลดอักเสบนะครับ สักหนึ่งเข็มก่อนนะครับ โชคดีนะครับที่ แม่สาวจะทำกับเขาคลอดง่ายนะครับเนาะ แม่ก็รู้สึกว่าจะ แข็งแรง แข็งแรงปกติเนาะครับเนาะ ลูกก็โตสมบูรณ์ดีนะครับ สุริยะ คลอดเองนะครับแม่สาว ตัวนั้นคลอดก่อนประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัวนั้นได้ แม่นางนะครับตัวนี้เป็นแม่ ได้เก้านะครับ ตัวนี้คลอดเองคือกันแต่ว่า เสียหายไปสามนะครับ น่าเสียดาย ถ่ายเหลวนะครับ ผมก็ทำได้ลดอาหารแม่แล้ว ถ่ายเหลวเริ่มเริ่มถ่ายเหลวแล้วครับ